เป็นไง
อืม หอมเนื้อ
แซ่บ หอมเนื้อหอมผักอีตู่อันยังก่อนใบโหระพา
เอา
<laughs> บอกไปเนาะ ให้เขาเจ้าได้บ่าแล้วเขาไม่อีกแน่ตกห่านอีกล่ะ อืม เหม็น อืม เบิดก็สิเบิด เบิดเบิดคือจบเด้อค่ะทุกคน อืมกระเทียม อืม ลืมบอก มากับหลานสาว <laughs> เป็ดจีคือเก่าหิวข้าวค่ะ หนุ่มคำใหญ่ๆ มาเด้อผู้บ่าว เออผู้บ่าวกินข้าวนำได้ไหมหยังหาผู้บ่าวมาเบิ่ง อืม อืม แบบ ตะยานนะพี่ กินข้าวก็ก้อย กินน้ำได้ก็แซ่บอีหลีเด้ เอฟซีที่ติดตามเราตลอดน่ะสิฮู้เลยว่าเรามักกินก้อย ส่วนตัวอ่ะ มักกินนั่น ก้อยมากกว่า กินมะพร้าวขี้ริ้วเอ้าเอาให้แบบกรอบๆมักแม่นบ่ ก้อยบ่มีอันตับเด้อค่ะ มีแต่เนื้อกับผ้าขี้ริ้ว อืม ครับ เพิ่นมาเฮ็ดงาน เรียนจบแล้วค่ะเรียนจบม หกแล้วมาเฮ็ดงานกรุงเทพ เป็นงานไปนำเรียนไปนำ